สวัสดีครับ พบกันช่วงเย็นๆ ของ เย็นวันพุธนะฮะที่ สิบเจ็ด เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี ครับ ของพี่น้องผมนะฮะทางจังหวัดอุบลราชธานี อยากดู New Holland ที ที ห้าห้า ว่าขายไปหรือยัง นะครับ แล้วอุปกรณ์ชิ้นที่สามมีจริงไหมนะฮะซึ่งคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนครับ ก่อนที่พี่น้องของผมนะครับจะเข้าไปดูคลิปก็อย่าลืมฝากกดติดตามครับ ในช่อง YouTube ช่างวัดจัดให้รถไถมือสอง ของดีเมืองร้อยเอ็ดครับ เราขายรถแทรกเตอร์มือสองนะฮะเงินสดและก็เงินสดของธกสเท่านั้นนะครับ ไปดูนะครับว่าตัว New Holland ที ที ห้าห้า ตัวนี้ความสมบูรณ์ของรถรุ่นนี้ มันสมบูรณ์ขนาดไหน ถ้าเล่าถึงตามหลักความเป็นจริงนะครับ ถ้าเป็นเทคโนโลยีในเรื่องของรถแทรกเตอร์ที่รุ่นใหญ่ๆนะฮะที่เป็นตำนานมาก็ต้องยกให้ Ford นะฮะหรือว่า New Holland นะครับรุ่นพี่ใหญ่ๆก็คือ ที เอส เก้าสิบ อ่า ที เอส เก้าสิบ เกียร์กลางกองเล็กอะไรพวกนี้นะฮะ ต้องยกให้เขานะครับในในเรื่องของงานดัน แถวอำเภอเกษตรวิสัย นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ New Holland ทั้งหมด นะหรือว่า Ford นะครับวันนี้เป็น Ford ตัวเล็กนะครับเป็น ที ที ห้าห้า ถ้ามองลักษณะ รูปโฉมนะครับจะคล้ายๆนะครับ ขนาดเท่าๆกันกับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด หรือจะเป็น เอ็ม หกสิบ เอ็ม เจ็ดสิบ เลยนะครับสำหรับคันนี้ยางหน้าเขาอยู่ที่ขอบ เก้าจุดห้าขีดยี่สิบสี่ นะครับกระทะล้อหลังเนี่ยเขาสามารถใส่กับพวก แอล สามสี่ สามสอง ได้เลยนะครับ อ่ะตัวนี้กระทะล้อหน้าเขาใส่ล้อหลังได้เลยนะครับ ในส่วนของยางหลังตัวนี้เป็น สิบหกจุดเก้าขีดยี่สิบแปด นะฮะเท่ากับ เอ็ม หก เอ็ม ห้าพัน ไหม เอ็ม ห้าพัน เอ็ม หกสิบ เอ็ม เจ็ดสิบ ประมาณนี้นะครับ ผานหลังตัวนี้เป็นของ ที ที First ครับ พี่น้องว่าไม่คุ้นชื่อเลยนะฮะ คุ้นเฉพาะตราช้างหรือว่า ซี เอ็ม ที นะอันนี้ ที ที First นะฮะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตำนานเหมือนกันนะครับสำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วงที่ติดมากับพวก New Holland ตัวนี้เป็นผันผันหกนะครับใบยี่สิบสี่ แล้วก็โครงใหญ่ด้วยนะตัวนี้ เราเก็บสีให้เรียบร้อย นะครับความสวยนะสำหรับงานดัน งานดันดินนะฮะล้มกองดินนะฮะเบิกป่าบุกป่าเบิกป่านะฮะพวกนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะเพราะว่ามันรถคันใหญ่แล้วก็ ยกตัวได้สูงยกใบมีดได้สูงนะก็ผมคิดว่านะครับในฤดูกาลหน้าแล้งที่จะมาถึงนี้นะครับถ้าเกิดว่ารถคันนี้ ยังไม่มีเจ้าของ ผมว่าผมจะเอาไปรับจ้างนะฮะก็น่าจะเป็นการปรับที่นานะครับหรือว่า เกรด ปรับที่นานั่นแหละนะฮะเบิกป่าผมว่าผมจะใช้ตัวนี้นะเพราะว่าในความชื่นชอบส่วนตัวหนึ่งนะน้ำหนักตัวของเขาค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ ระบบเขาเรียกว่าระบบของเขานะครับค่อนข้างที่จะมั่นคงแล้วก็แข็งแรง นะฮะ รถใหญ่จริงๆนะครับตัวนี้ ดูผมถอยให้ดู นะแล้วก็อุปกรณ์ชิ้นที่สามตัวนี้เป็นจอบหมุนของสยาม อี พี เมนต์ เดี๋ยวผมจะนะครับผมจะปะนะเดี๋ยวผมจะพาลูกชายปะสองตัวนี้นะครับนี่ ก็มีแค่นี้นะครับที่เป็นตำหนิของโรตารี่ตัวนี้เดี๋ยวผมปะให้ก่อน นะยอยโรตารี่ก็อยู่ครบเลย แล้วก็อะไรนี่ ฟันนะฟันเต็มไปเลยนะครับ ถือว่าโอเค อุปกรณ์ชิ้นที่สามก็เป็นสยาม อี พี เมนต์ นะครับ เอ่อผมยังไม่ได้ล้างทำความสะอาด อ่าตามหลักความเป็นจริงก็คือรถคันนี้มาช่วงก่อนเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวอยู่ใช้เวลาอยู่สิบสองวัน ผมไม่ได้ล้างนะครับก็เลยไม่ยังไม่ได้รีวิวเอามาให้ชมกัน โรตารี่ไม่มีไม่มีจุดตำหนินะครับมีแค่สองจุดแค่นี้เดี๋ยวผมจะปรับปรุงให้ นะครับในส่วนของราคาน่ะผมตั้งราคาอยู่ที่ตัวนี้อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน ครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเดี๋ยวผมส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรเองนะครับสำหรับตัว New Holland ที ที ห้าสิบห้า นะฮะก็ต้องไปพึ่ง กูรูนะฮะกูรู New Holland หรือว่าคนที่เล่น New Holland อยู่แล้วนะครับว่าจุดเด่นจุดด้อยเป็นแบบไหนนะครับก็ ต้องอถามว่าผมเก่งในเรื่องของ New Holland ไหมไม่เก่งนะครับแต่ว่าในส่วนตัวก็คือผมชอบรถไถ Ford ไม่ว่าจะเป็น Ford เพลาเดียวก็ได้นะหรือ ที เอส เก้าสิบ อ่า ที เอส เก้าสิบ เกียร์กลางกรองใหญ่เกียร์กลางกรองเล็กอะไรประมาณนี้นะอันนี้คือ ที ที เจ็ดสิบห้า หรือรุ่น New Holland พัดรุ่นใหม่นะผมบอกว่าผมชอบนะครับในส่วนตัว อันนี้ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบนะครับคานหน้านะครับ คานหน้าของเขาเป็นคานหน้า New Holland เห็นไหมใหญ่ใหญ่มากนะครับนี่ แล้วก็เป็นเฟืองจักรวาลแบบแบบปิด นะตัวนี้ ท่อไอเสียนะครับเป็นพักนอกเนี่ยตัวนี้ ท่านที่ชอบแบบเสียงสไตล์ดุๆนะโอ้ไม่ต้องห่วงนะฮะเวทนะฮะดูนะครับดูว่าเขาจะเหมาะสมสำหรับงานดันหรือไม่ดูเวท พวกนี้ น้ำหนักไม่น้อยนะครับเวทนี่ ตัวนี้ ความสวยงามเนี่ยยืนหนึ่งเลยนะครับเป็นรถเดิมมากนะผมเก็บสีเฉพาะในส่วนของที่เป็นเป็นสีดำเล็กๆน้อยๆนะผมเก็บให้ เบาะนะผมเอาเบาะเดิมทิ้งเลยแล้วก็ใส่เบาะใหม่เป็นเบาะสปริงด้วย เวลาทำงานไม่เหนื่อยนะครับ ด้านหลังแขนรากหางนะมีครบเลย นะเห็นไหม เบาะสปริง เดี๋ยวผมจะทำเหล็ก นะทำเหล็กกั้นตัวนี้ผมว่าน่าจะ ดูดีนะครับ แล้วก็ไม่ต้องลากไดด้วยนะครับ ตัวนี้ สตาร์ทครั้งเดียวติดเลย รถเครื่องฟิตมาก ก็ถ้ามองเห็นแบบนี้นะครับ ดูดูยางนะครับ เห็นไหมยางใหม่ๆเลยนะครับ ยางดีทั้งสี่เส้น เครื่องดีไม่มีไอน้ำไม่ดันนะ ถ้ามองถึงแบบนี้นะครับ ถ้ามองเห็นแบบนี้ ผมก็นึกย้อนไปนะครับ ก็คิดถึงตอนที่ผมรับจ้างนะครับ ดันกองดินตามรถสิบล้อ รถหกล้อนะฮะ ก็เป็น ที เอส ตอนนั้นเป็น ที ที เจ็ดห้า มั้งนะฮะ แต่ว่ามันก็ใหญ่เนาะนะฮะ ตอนนี้เป็น ที ที ห้า นี่เหมาะมากเลยนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะฮะสำหรับ New Holland ที ที ห้า ตัวนี้ผมตั้งราคาอยู่ที่สองอ่า สามแสนนะ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท อุปกรณ์ สาม ชิ้น ซื้อครั้งเดียวได้ไป สาม ชิ้นเลยนะครับ ถามใจดูนะครับว่าตอบโจทย์ไหมสำหรับ ที ที ห้าห้า ถ้าเกิดว่า สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนี้ ถ้าเกิดว่าท่านชอบ ศูนย์หกสอง ครับ สี่หกหนึ่ง เจ็ดหกสองสาม ศูนย์แปดสอง หนึ่งสองเก้า ห้าหนึ่งสามสอง โทรมาครับ มาทดสอบระบบนะฮะมาพูดคุยมามาต่อรองหน้างานเลยนะครับ ผมนะฮะผมอยากให้มาทดสอบระบบนะฮะแล้วก็มาทดสอบระบบแล้วก็มาต่อรองนะฮะในส่วนของราคาที่หน้างานเลยนะผมช่างวัดคุยง่ายนะครับ ไม่ต้องห่วง พอแบ่งได้ผมแบ่งไปนะฮะเถอะผมถึงให้ข้อมูลว่าเป็นรถมือสองทางเลือกนะแล้วก็รถมือสองทางรอดของพี่น้องเกษตรกรอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงเบาๆกันก่อนนะครับอ่ะสตาร์ทกุญแจเลยสตาร์ทเมื่อไหร่ก็เร้าใจเมื่อนั้นนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มารีวิวนะแล้วก็มาแนะนำเป็นตัว New Holland ที ที ห้า ห้า ตัวนี้นะครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทกับอุปกรณ์ สาม ชิ้นนะครับผ่านหน้าผ่านหลังแล้วก็โรตารี่สำหรับท่านที่สนใจก็เบอร์โทรครับ ศูนย์หกสอง สี่หกหนึ่ง เจ็ดหกสองสามนะเป็นเบอร์ไลน์ด้วยท่านเพิ่มเพื่อนเพิ่มไลน์แล้วก็วิดีโอคอลดูตัวรถได้นะครับสำหรับท่านที่ไม่สะดวกในการเดินทางหรือนะฮะท่านที่สะดวกในการเดินทางก็ยินดีนะครับ ผมอยู่ที่บ้านเหล่ายุงนะฮะตำบลโคกล่ามอำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะถามหาอ่ะร้านช่างวัดอยู่ตรงไหนนะฮะพี่น้องทางเหล่ายุงนะจะแนะนำมาที่นี่ทั้งหมดเลย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ชัดเจนนะในเรื่องของ New Holland ที ที ห้าห้า ครับ